หาเด็กไก่นะห้องมาดูไก่นะห้องเป็นบ่ เออ เน่ ไก่ง่วงกับห้องน้ำอีก กู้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  นะ ไก่ง่วงกับห้องน้ำอีก <laughs> โห ไก่ง่วงห้องเซลเซล เห็นจักแม่วินเห็นจักแม่เบิ่งตกคันนองเด้อสันเด้อ เบิ่งตกน้ำได้ลูก เบิ่งตกนองเด้อ ว้าวเออดังอะไร เห็นสองแม่ สิเลออีกสองแม่ได้วินเจ้าอย่าไปน้ำเขาเจ้าอย่าไปน้ำเขา อยู่น้ำค่อยเจ้านะอยู่น้ำค่อยนี่แหละวิน อยู่น้ำค่อยนี่แหละเจ้าไม่ต้องไป ได้ยินแล้ว อืม ได้ยินเพลงอะไรเนาะตกนองเด้อเท่าเด้อ ลิงเกลือไก่ก่อนเด้อ นี่เขาจะหว่านปลาไว้แถวๆนี้แหล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกระย่านเฮาเนาะเพิ่นก็บ่กล้าเข้ามากินให้พี่น้อง กุ๊ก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  โอ้ห้องกิ๊กกิ๊กกากาดอยู่เด้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อบ่จะเป็น เอฟ ซี ฝั่ง ลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสองสาวลิงยามแรงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปมือหนึ่งสองมือนะเนาะสองมือนี่แหละถ้าบ่ได้ลงเนาะ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเกลือไก่ โอ้ยอยู่ทงไห่ทงนาเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เด็กน้อยแล่นก่อนละไก่นะตื่นมาแล้วพ่อพี่น้อง อ้าวอย่าไล่ก็เฮ้ย อย่าไล่ไก่อย่าไล่ไก่หยุดก่อนหยุดก่อน หู เอาคอยย่างคอยย่าง แม่หนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยบอกล้าไปกินเนาะ คอยป้องป้องไปก่อน ไก่มันยังบ่ลืงเฮาเนาะโอ้ยกายเข่าแล้ว นี่ดิ แน่ตำปงปุงปุงเลยพ่อพี่น้อง เดี๋ยวลูกมันเก็บกินแล้วเนาะ กะทั้งเบิดกับสี่แม่เลยพี่น้อง บกล้ากินเนาะ กะห่ำและตะเวนกำลังตกดินพอดีพ่อพี่น้อง ถ่าเด้อเด้อ อย่าพาเมื่อป้าเด้อถ่าเด้อเด้อ เด็กๆสิเมื่อแหละ เด็กก็สิเมื่อปลาสลิงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาโหยข้าวปลาไว้เนาะ ให้สิเพิ่นกินพ่อพี่น้อง มันกะย่านพวกมันเนาะ โหยไว้แถวๆนี้แหละ สาวลิง ความขี้เกียจขี้ข้านเนาะ เอาข้าวสารมาเกลือให้พี่น้อง ขั้นก้อยหำ กุ๊ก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  ไม่ได้กินแล้วได้พ่อพี่น้องเอ้ยมันอ้าวอาเซินก็ล่มหุบล่มภาพอยู่ จะมาพักกันแล่น เจ็บแล้วได้เนี่ยเนาะ ไก่ก็ย่านย่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นี่แห้งย่าน นี่ แม่นั่นนะพาลูกปบเลย เฮาเข้าใกล้บ่ได้เลยเนาะไก่เฮานี่เนาะ รักขนาดพ่อแม่พี่น้อง อืม อุ้ยมายืนเบิ่งค่อยเพิ่นว่ะ กุ๊ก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  แม่หนึ่งปบแล้วเนาะแม่หนึ่งอ่ะ ขอตัวนำเด็กน้อยเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเด็กน้อยแล่นก่อนแล้วเนาะ พูนหอดทางแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้ถาก็ไม่ถาเนาะตะเวนกำลังตกดินแล้วเนี่ย อึ๊บ ตกดินพอดีพ่อแม่พี่น้อง ธรรมศาสตร์ยามแลงเฮาเดี๋ยวสิพาไปส่องเมืองสวนหมากโมพ่อแม่พี่น้อง มันดอกละบ่มันเป็นหยังละบ่เนาะ หมากโมลุงดำเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงๆพ่อแม่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะนาแคม นาแคมบ้านแต่ว่าบ่แม่นนาเฮาเนาะ เฮาเป็นเจ้าของยามแลงพ่อแม่พี่น้องเฮาส้มไส้เนาะ ปล่อยงัวปล่อยควายมัดงัวมัดควายแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โอ้จะว่าพักกันแล่นพ่อแม่พี่น้อง แล่นปุโรเด็กกระดักกระดอกแกเด้ ล่มปังงางแล้วได้เธอหนึ่งอาเซินนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น่ะ แล่นน้ำหมาเด้แล่นน้ำโดกับโป้พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นชวนมะโมลุงดำพ่อแม่พี่น้อง กำลังจอหมากพ่อแม่พี่น้องกำลังดอกเนาะ คุณเนาะ จักจักพันสลิงกับไม่ถามเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย นับแต่นี่ไปนะประมาณ สามเดือนหรือว่าอีกสองเดือนปลายเนาะเพราะว่าเพิ่นลงนี่ก็โดนเติบแล้ว ก็คือสิได้เห็นผลแล้วพ่อพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้เบิดเนาะ เฮ็ดแต่สำนี่พ่อพี่น้อง ไปพ่อพี่น้องเมื่อก่อน เด็กน้อยก็แล่นทันทันอยู่เนาะ ย่านหลุดในย่านล่มแน่พ่อพี่น้องนำกันเลย ให้ได้ล่มบ่นะ <laughs> ปวดหัวปวดสมองพ่อพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยมานำกันแล่นอยู่เนาะ จากบาทชุเพิ่นจีล่ม เบิ่งรถนะเด้อแล่นไรเอื้อยเด้อ มาจากคนมาจากหมาเนาะ <laughs> แล้วก็ถึกอยู่ ทีมฟุตบอลบ้านพี่เหนือ เด็ก เด็กกระโปโรฮะ พี่เลอให้
ไปบอกมัน
โอ้พี่เลอไปป้าพี่เลอ
มันสีเกา
มันตีเข้า โอ้ยยังไม่ฮอดอยู่ โอ้ย อืม ค่ำแล้วยังบ่เมื่ออยู่เนาะ กลับมาฮอดเฮือนก็บ่มีหยังกินพ่อแม่พี่น้อง สาวลิงก็จะติดไฟอันปิ้งปลาแห้งเนาะสาวลิงเฮ็ดปลาแห้งหาก็เฮ็ดเช้านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดดนเฮ็ดไก่เนาะเฮ็ดมื้อเช้านี้เนาะ ปรากฏว่ามื้อนี้ไม่ได้แอนกินเนาะเฮาก็เลยจะปิ้งปลาพ่อแม่พี่น้อง ปิ้งปลาแห้งกินแลงเนาะ ถ่านเฮากำลังติดพ่อแม่พี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็แล้วแต่เว้นๆผู้ใดหักแต่บ่คิดบ่ออกเนาะว่าสิเฮ็ดกินหยัง ถามกันไปถามกันมาเนาะกินหยังตอนแลงกินหยังตอนแลง เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ็บหนักเนาะ สลิงก็บ่ได้เบิดหลายดอกเลขไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิดสามสิบพันกีบเนาะสามสิบปลายพัน ส่วนแม่เฒ่าของสลิงคือเบิดหลายเนาะยาของสลิงเจ็บหนักพ่อแม่พี่น้อง ไปสูดรดน้ำมาเนาะ นี่ปลาของเฮาพ่อแม่พี่น้อง นี่ปลาของเฮา นี่จ้า ดูสิ ใหญ่กว่าฝ่ามือสองตัวจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดมื้อเช้านี่ เฮ็ดมื้อเช้านี่เด้อนี่เด้อ แต่ว่าตอนนี้บ่มีอันกินสิปิ้งแล้ว ทำอิดสลิงว่าสิเฮ็ดไว้แบบว่า ตากแห้งแล้วเอาไว้ตากแห้งแล้วเอาไว้แล้วเวลาได้เมื่อบ้านแล้วถือเมื่อเนาะ แล้วก็สีมัวๆแบบนี้เนาะแม่พี่น้อง แม่เฒ่าไปสูดรดน้ำเนาะก็ปรากฏ อย่างที่เห็นคืออยู่ในอัน อินสอดเดอสลิงเอาคลิปลงของอาเซินเนาะ หักเอาลงเนาะถ่ายไว้ตั้งแต่เว้นๆพู้นแหละหักหักก็เอาลงให้พี่น้อง สลิงเนี่ยคือแบ่เนาะว่ะ แต่อันร้านของสลิงมาเนาะคือกระปูเพิ่นว่ะ สลิงก็คิดในใจเนาะตอนที่อันเบิ่งกับอาเซินนะว่าคือแบ่เนี่ยคือกระปูเนาะแม่พี่น้องเพราะว่า สลิงเคยเห็นอันบ่าวเฒ่าอันแซนแนลกินกระปูอีหยัง กระปูอีหยัง กระปูที่มัน อีหยังว่าสลิงก็บ่เข้าใจเนาะกระปูขนมปังเออพ่อแม่พี่น้องมันคืออันนั้นแหละเนาะ ก็คิดอยู่เนาะแต่ว่าเฮาบ่เว้าออกมาเนาะเพราะว่าซื้อแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไม่ถามว่าคือบ่บอกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เบิดหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เจ็บหนักเลยหญ้าของสาวลิง เจ็บหนักเนาะ <laughs> เพราะว่าโดนๆเพิ่นลิ้นเทื่อหนึ่งเนาะบ่แม่นเพิ่นสิลิ้นตลอดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นลิ้นเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นลิ้นหลายเนาะ อันนี้ก็สาวลิงก็บ่ปานใดดอกเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าเอาแม่ถึกบ่ได้ปั้นได้พ่อแม่พี่น้องสาวลิงก็เลยเอานำเพิ่นเนาะ ก็บ่แม่นว่า ซื้อห่างซื้อไก่ได้พ่อแม่พี่น้องซื้อเก้าเก้าหกเก้าออกสามเก้าเจ็ดเก้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังเนาะ หมายถึงว่าที่เพิ่นเว้าเนาะผีบอกหนคนบอกขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็การ อิหยัง เทียนที่เฮาเทียนไขที่เฮาไปสุรนามมามันก็เป็นรูปผักแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดแปลได้หรือว่าแปลเป็นมันก็สิอันนั้นเนาะ ส่วนอาเซินก็หักแข้งหักขามันออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปิ้งปลาแห้งกินแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะอย่าฟ้าวลืมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิปสองมื้อสองวันกะ อ้าคือแดงแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดงถ่านไฟเนาะ เพราะว่าตอนนี้กำลังมืดแล้วมืดสลัวสลัวพ่อแม่พี่น้องหกโมงปลายแล้วเนาะ ผู้ใดก็เริ่มไต่พื้นไต่ไฟแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะก็จะประมาณนี้แหละ อันที่จริงตาเฮามันก็แจ้งดอกพ่อแม่พี่น้องคือ กล้องเฮามันก็บ่แม่นกล้อง iPhone เนาะมันก็เลยมัวแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง กล้องซัมซุงธรรมดาเฮาเนาะ นี่ โอ้ยอาหารแลงของเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบว่ามื้อนี้บ่ได้ซื้ออันกินเนาะ อันนี้เป็นปลาของพ่อเอาเซินไปใส่มองได้แล้วก็เฮ็ดแห้ง พอได้กินเนาะ สองสามมื้อหลังวังหลังๆนี่เมื่อแต่บ้านเนาะเลยบ่ได้เวลาหาปลามื้อให้แม่เฒ่าให้พี่น้อง ว่าตื่นตอนเช้ามาแล้วเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนแล้วก็พากันเมื่อเนาะก็เลยบ่ได้ปลามื้อให้เพิ่นมื้อให้ เมื่อตอนเนาะ ใกล้จะสุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสลิงก็จะอบไว้เอาผ้าหม้อกวบไว้เนาะให้มันสุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ อันนี้แหละอาหารแลงของเราป้อนเด็กน้อยเลยเนาะ มื้อนี้เด็กน้อยก็จะกินข้าวค่ำเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่ากินข้าวค่ำบ่แม่นหยังดอกทอด ทอดไข่ให้เลยเนาะแต่ว่า เพิ่นกินแล้วแล้วเนาะ สุกแล้วพ่อแม่พี่น้องสุกแล้วสุกแล้ว นี่ อุ้ย <laughs> หางหักหางหัก เป็นตาแซ่บบ่ให้พี่น้องเอ้ย แข็งเลยเนาะสลิงค่อยปิ้งให้พี่น้อง ปลาปากเนาะ ส่วนปลานิลเฮา เรือเบื้องหนึ่งพ่อแม่พี่น้องอาเซินกินก่อนแล้วเนาะ อาเซินกินก่อนแล้วเนาะเราก็บ่มีอันตั้งสำหรับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจะปรุงนี่แล้วก็จับกินเถอะละอันเนาะ มื้อนี้ ตำเจียวปักหอมพ่อพี่น้อง เราจะมากินข้าวแลงเนาะ มามาพ่อพี่น้องแซ่บๆนำกัน ชิมปลานิ่นก่อนนะ ปลาแดดเดียว แซ่บอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องปลาแดดเดียว ผักชีของเรา เอาอะไรมาตั้งก่อนนะ มามากินต่อค่ะพี่น้อง เขาได้โต๊ะอยู่เนาะแต่ว่า มันบ่เป็นแสงเขาก็เลย ปิ่นออกมาทางแสง ปิ้งปลาจ้ำแจ่ว ข้าง พื้นท้องของมันเนาะแซ่บ มัน ขอบคุณ อีกปันหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่จะชิมปลาปากมัน อืมๆพักเขาก่อน ชิมปลาปากเนาะ รสชาติเป็นยังไง ข้างลายได้นี่ แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง ต่างแต่ กลางลายกลางน้อยเนาะ อืม อืม อย่าแบบเสือแหลมมา เห็ดไปเลย
ขันซบ
เพิ่นได้ละเป็ดนะ เพิ่นไม่ให้เฮ็ดช่อยบ่
อือ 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 อือฮึ
ได้แล้ว
ไปกินยา กินตัวให้กินน้ำเขา
แมว แมวขึ้นไปยังอ่ะ อืม แมว ไปดมอยู่ ต่างละลายปลาปากนี่เนาะ ผู้ใดตาบดีด้วยกินมระมัดระวังเลย คาคอนะ ลงเนี้ย ต่างลายแฮง ถ้าป่นก็ลำบากใจผู้ป่นเนาะ ยันคาคอเขา เอาออกมาเบิดได้ ผักซี่ก็เริ่มแก่แล้วเนาะ กินยากปลาปากเลยพี่น้อง ก้างลายขนาด อืม อืม มีอะไรก็ยังเห็นเนาะ กินปลานิ่มดีกว่า ก้างบ่หลาย บ่มีก้างเนาะเนี่ย อืม เบ็ดเข่าซองปั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวโลกกะเพรา พอกันคลิปใหม่พ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบสมีเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงวันพินเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปใหม่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อ พอกันคลิปใหม่ สบายดีไปพอกันซ่องมือพ่อพี่น้องเอ้ย กะเนาะเพิ่นไปดองเนาะเฮาก็เอาเด็กน้อยสองคนกัน บ่ได้เวลาถ่ายเนาะเพราะว่าเฮาต้องเบิ่งแยงเขาให้พี่น้องเอ้ยบ่ให้ขาดสายตาเนาะ เด็กน้อยกำลังดื้อเนาะ อ่ะพอกันที่ใหม่พ่อพี่น้อง